ปิดดราม่าปังชาเชียงราย ได้ชื่อกลับมาใช้แล้ว ต่อจากนี้ก็ทำมาหากินกันต่อไป ร้านปังชาเชียงรายได้ออกมาโพสต์ข้อความจบดราม่าปังชา ได้ชื่อกลับมาเรียบร้อยแล้ว ได้รับการเยียวยาจากปังชาแล้ว ต่อจากนี้ก็ลุยทำมาหากินต่อ เฟซบุ๊ก ปังชาร้านปังชาเชียงรายได้โพสต์ข้อความว่า กระแสร้านปังชาเมื่อสัปดาห์ก่อนตอนนี้เราได้ชื่อร้านกลับมาแล้ว สามารถใช้ชื่อปังชาเหมือนเดิมอย่างที่ตั้งใจไว้ ขอขอบคุณคุณบรรจงหมายจับกับบรรจงที่รับฟังความเดือดร้อน และเป็นกระบอกเสียงให้ชาวบ้านอย่างเรา ขอบคุณคุณโลมาเจ้าของเพจ พี่โลมามาหาเรื่องมึง ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ และอนุเคราะห์เรื่องทนายความตั้งแต่แรกจนจบ ขอบคุณทนายตุลที่สละเวลาดูแลเรื่องของเราจนเสร็จสิ้น และอีกหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือพี่หนุ่มกรรชัย ทีมงานโหนกระแสทุกท่าน โหนกระแสเราได้รับการเยียวยาจากปังชาคาเฟ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ก็ทำมาหากินต่อไป ฝากปังชาเชียงราย ร้านเล็กๆไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณกำลังใจจากทุกช่องทาง ที่มอบให้ปังชาเชียงราย